ในยุคที่การเข้าถึงข้อมูลด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มากกว่าการออกไปสัมผัสโลกภายนอก ล้วนแต่เป็นการเพิ่มระยะห่าง ระหว่างคนกับธรรมชาติอย่างไม่รู้ตัว
ถ้าไปที่ไหนก็ตามไปเจอนกเงือกบ่งบอกได้เลยว่าป่านั้นอุดมสมบูรณ์
สิ่งต่างๆที่เด็กๆได้ทำผ่านกิจกรรมเพื่อเรียนรู้ธรรมชาติ ในโครงการ PTTEP Teenergy Camp ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เมื่อไม่นานมานี้ จึงมีป่าเนื้อที่กว่า สองพัน ตารางกิโลเมตร เป็นห้องเรียนขนาดใหญ่
เอาเด็กเมืองมาเนี่ยนะครับ เวลาเขาเข้าเข้าเข้าป่าเนี่ย คืออย่างน้อยที่สุดต้องให้เขาสัมผัสอะให้เขาสัมผัสเราต้องใช้เวลาให้เขาอยู่ในป่ามากที่สุดนะครับ แต่ว่าอย่าไปรบกวนระบบนิเวศป่าให้มากนักนะฮะ
ตลอดเวลาในค่าย พวกเขาได้ทำความรู้จักป่าในมุมมองที่หลากหลายขึ้น ตั้งแต่เส้นทางป่าดงดิบดึกดำบรรพ์ระยะทางกว่า สาม กิโลเมตร ปกคลุมด้วยพันธุ์พืชน้อยใหญ่นานับชนิด อย่างไทร หว้า กระเพราต้น รวมทั้งต้นยางยักษ์ขนาดหลายคนโอบ ที่อยู่คู่ป่าแห่งนี้มานับร้อยปี ทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากหนองผักชี อันเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับห้องเรียนของสัตว์ป่า โดยมีดินโป่งเป็นแหล่งแร่ธาตุสำคัญ
ถ้าเรากำลังศึกษาธรรมชาติอยู่ห้องเรียนที่ดีที่สุดย่อมเป็นผืนป่านะครับ อย่างที่ตอนนี้น้องๆกำลังทำโป่งเทียมเป็นอาหารให้กับสัตว์ป่า ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมปลูกจิตสำนึกอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมครับ
วันนี้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสร้างโป่งเทียม อันเป็นแนวทางการช่วยเหลือธรรมชาติที่ถูกวิธี ไม่ทำให้พฤติกรรมของสัตว์เปลี่ยนไป และไม่ทำให้สัตว์ป่าออกนอกพื้นที่ป่าไปรบกวนผลผลิตของชาวบ้าน
ควรจะไปสร้างแหล่งน้ำแหล่งอาหารแหล่งดินโป่งให้กับสัตว์ป่าในพื้นที่ป่า นะครับเพื่อให้ป่านั้นมีแหล่งอาหารแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์ มันก็จะเป็นการป้องกันไม่ให้มีช้างป่ามีสัตว์ป่าออกไปนอกพื้นที่
ถ้าวันหนึ่งเราอยากได้บ้านที่ดี เราก็อยากสร้างบ้านที่ดี มีน้ำมีไฟที่ดี สัตว์ป่าก็เช่นกันครับ ต้องการป่าที่ดี เพื่อให้เขาอยู่สบาย วันนี้เรามาทำให้เขา เขาก็จะไม่ไปรบกวนเรา เพื่อเกิดการอนุรักษ์ที่ดี
เมื่อพลบค่ำก็เป็นโอกาสดี ที่จะได้รู้จักชีวิตสัตว์ป่าหากินกลางคืน ผ่านกิจกรรมส่องสัตว์ เคล็ดลับที่จะเห็นวิถีชีวิตของพวกมัน คือความเงียบ และต้องช่างสังเกต อย่างคืนนี้ เรามีโอกาสได้เห็นฝูงกวางป่า ชะมด เม่น หมาไม้ และแมวดาว สร้างความประทับใจแก่เด็กๆเป็นอย่างมาก
การที่เราไปเห็นชีวิตของสัตว์ป่ามันก็สะท้อนให้ให้ถึงตัวเราเหมือนกันครับว่าเราจะต้องดูแลรักษาธรรมชาติเพื่อสัตว์ป่าเหล่านี้ให้อยู่คงกับเราต่อไปครับ
ก็หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะรู้สึก ยินดีนะคะกับการที่ได้ดูสัตว์ในครั้งนี้แล้วคิดว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะรักและ ซึมซับสิ่งดีๆในครั้งนี้ค่ะ
รุ่งขึ้นเป็นเวลาของการสำรวจโพรงนกเงือก โดยศาสตราจารย์เกียรติคุณดอกเตอร์พิไล พูลสวัสดิ์ มารดาแห่งนกเงือก ที่เล่าถึงสัญลักษณ์ของรักแท้ นกเงือกทำรังในโพรงไม้ เมื่อถึงช่วงออกไข่ นกเงือกตัวเมียจะปิดปากโพรงเหลือเพียงช่องว่าง เพียงเพื่อรับอาหารจากนกเงือกตัวผู้ที่ทำหน้าที่หาอาหาร พฤติกรรมของมันยังมีส่วนในการช่วยปลูกป่า จากการกินเมล็ดและขับถ่ายในพื้นที่อื่นๆ ทำให้ได้ชื่อว่าเป็นนักกระจายเมล็ดพันธุ์แห่งผืนป่า
โพรงรังเป็นปัจจัยจำกัด ต่อประชากรนกเงือก ถ้าเขาไม่มีโพรงรัง เขาก็ไม่ทำรัง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยทีมงานเราทุกปีจะต้องมีการ ดูแล ต้องตรวจดูสภาพโพรงรัง
การเรียนรู้ในป่าเป็นกระบวนการหนึ่งในการปลูกจิตสำนึก และการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้กับคนรุ่นใหม่ ที่จะเติบโตไปเป็นกำลังสำคัญของสังคมในอนาคต